สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น Timelapse การจัดตู้ไม้น้ำตู้ สามสิบหก นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ สามสิบหก นิ้วที่เคยเป็นตู้เลี้ยงปลาทะเลมาก่อนนะครับ เคยเลี้ยงปลาการังมานะครับ แต่ตอนนี้จะมาเลี้ยงไม้น้ำนะครับ แล้วก็เอาตู้ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถนำมาใช้เลี้ยงไม้น้ำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าการ ให้คาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้เราอาจจะต้องให้แรงกว่าตู้ปกติที่ใช้กรองนอกนะครับ เพราะว่าน้ำตกลงมามันจะมีปริมาณออกซิเจนเยอะนะครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์จะสูญเสีย ไปได้เยอะกว่านะครับ ต้องเปิดคาร์บอนสู้นิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพื้นที่ใส่วัสดุกรองเนี่ยจะใส่ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีและข้อเสียกันไปนะครับสำหรับระบบกรองล่างนะครับ ตู้นี้ก็ยังใช้รองพื้น เอ พี เค นะครับ แล้วก็ดิน Neo Soil นะครับของ Aquario นะครับ ก็ ต้นไม้ก็โตดีนะครับ โตดีมากเลยชอบมากเลย แล้วก็ลงพวกปลาลงพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่กี่วันก็ลงได้แล้ว ก็ปลอดภัยมากเลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ทรายก็มีเลอะๆนิดนึงนะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนสถานที่วางจาก floor plan แรกมาเป็น floor plan ใหม่นะครับ ก็เลยต้องย้ายกันนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะหาพวกกรวดเล็กๆมาโรยเก็บรายละเอียดนะครับ จะได้ไอ้นี่ไปด้วย จะได้เหมือนแบบเป็นเส้นแบ่งระหว่างดินกับทรายนะครับ แล้วเราก็จะรอไม้เนื้อเยื่อเทเนรุสเขียวนะครับ ก็รอให้เขาเลื้อยเปลี่ยนเป็นใบน้ำเต็มโดยสมบูรณ์นะครับ ไฟก็ใช้โซเลตเดอะกริมเหมือนเดิมนะครับ ก็ไฟนี้มันช่วยขับสี ต้นไม้ ให้ออกสีได้สวยมากเลย พวกไม้แดงนะ แล้วก็พวกปลาคาร์ดินันนะ สีสดใสกว่าเดิม กว่าใช้ไฟทั่วไปเยอะเลยนะฮะ ก็ชอบมากเลย ลูกค้าก็ happy ดีนะครับ อันนี้ตอนนี้จะมีปัญหาเรื่อง ฝ้าผิวน้ำนิดนึง เพราะรู้สึกว่าตามตึกต่างๆ ช่วงนี้เขาจะมีพ่นฆ่าเชื้อโควิด พวกยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ย มาบางทีมันอาจจะไปทำให้เกิด เพราะมันต้องมีพวกแอลกอฮอล์เนาะมันก็เลยไปทำให้มันแบบมันๆอยู่ข้างบนนะเพราะว่าก่อนหน้าที่ยังไม่มีคนเข้ามาเนี่ยยังไม่เปิดเนี่ยมันไม่เป็นไรไงแต่พอคนเปิดแล้วเขามีเริ่มพ่นพวกเนี้ย เริ่มพ่นตอนแบบตอนที่คนไม่อยู่อ่ะเหมือนแบบล้างทั้งตึกอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีปัญหานี่แหละ เพราะเวลาพวกมีการพ่นอะไรพวกนี้นะครับพวกสเปรย์ปรับอากาศอโรมาน้ำหอมอะไรพวกนี้มันก็จะมีผลกระทบให้เกิดฝ้าผิวน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูสักพักว่าถ้าใช่ก็ เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีแก้กันนิดนึงแต่ตู้นี้แก้ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็นกองล่างนะครับน้ำมันตกตลอดเวลาเดี๋ยวมันก็โฟโฟไปเดี๋ยวมันก็ลงไปเองนะฮะ ตู้นี้พยายามทำ layout เป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับแนวที่ชอบนะครับก็จะมีส่วนมืดเป็น contrast นะครับ ในการจัดไม้น้ำตู้ไม้น้ำอย่างเงี้ยเวลางานประกวดอะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องมีส่วนมืดส่วนสว่างนะครับโชว์ในตู้นะครับ ส่วนใครที่ เคยส่งงานประกวดออนไลน์ของต่างประเทศนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมระดับชั้นต่ำระดับชั้นไม่สูงอะไรเงี้ยฉันก็ปลูกไม้สวยแล้ว ก็ layout บางทีก็ดูดีแล้วนะแต่ว่าทำไม ลำดับชั้นไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็ควรจะเพิ่มส่วนมืดส่วนสว่างนะครับ ส่วนสว่างอ่ะผมว่ามีกันทุกตู้แหละแต่ส่วนมืดเนี่ย น้อย คนไทยเนี่ยจะน้อย สังเกตเห็นได้เลยนะก็ถ้าใคร อยาก เรียนรู้เรื่องพวกนี้ลองกลับไปกดคลิปของคุณฟุกดะดูนะครับเขาก็จะมีสอนไว้นะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็สองคลิปนี้แล้วนะครับที่เราทำเกี่ยวกับการจัดตู้ให้ลูกค้าจริงๆที่เอามาทำเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ย จัดตู้มันไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าดูคลิปแรกๆที่ผมทำที่ผมจัดตู้ก็เหมือนกันอาจจะเสียเวลาทำนู่นทำนี่นะในคลิปแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนคลิปคุณฟุคดะก็เหมือนกันก็อาจจะเสียเวลาทำจัดองค์ประกอบใส่รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า basic การ set up มันก็ simple อะครับเป็นเรียบง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ทุกคนไปทำตามกันได้แหละมันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่แล้วในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะครับ อย่างพวก เอ ดี เอ เอ พี เค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือของ Aquario Neo นะครับ ก็มีทุกอย่าง ใช้ตามคู่มือเขาเลยไม่ต้องไปทำนอกตำรานะครับ แค่นี้ก็ตู้เราก็โอเคแล้วแหละเพราะช่วงนี้จะเจอคำถามแบบที่ว่าเอ๊ะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นบอกจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ได้มีอะไรนะก็ทำตามที่ผมทำอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปรออะไรกันเป็นเดือน อะไรกันขนาดนั้นนะ ยิ่งยิ่งการปลูกต้นไม้นะ ผมบอกเลยนะ ปลูกให้เต็มเร็วที่สุดได้ยิ่งดีที่สุดนะ ในการในการจัดนะ เตรียมต้นไม้ไว้ให้พร้อมก่อนเลย แล้วก็จัดเลยเนี่ย ดีที่สุด บอกเลย ไอ้บอกว่าต้องไปรันกองก่อนแล้วค่อยมารอปักต้นไม้อันนี้ อันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่นะ ไม่ หลักการประเทศไหนวะเนี่ย เอ ดี เอ ก็ไม่มีนะ อันนี้นะครับ บอกไว้เลยนะฮะ ยกเว้นคลิปป่านะครับ อันนั้น ไม่ใช่ว่ารันตู้รอนะ เราก็ต้องปลูกไม้อื่นไว้ก่อนนะ แล้ว ถึงรันตู้นะ แล้วคลิปป่าค่อยเอามาลงทีหลัง คือไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเรารันตู้เปล่าๆนะ แล้วมารอลงคลิปป่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เราก็ต้องปลูกต้นอื่นไปให้มันดูดซับสารอาหารดูดอะไรไปหมดนะ เออ แล้วเราค่อยเอาคลิปป่า เพราะไอ้พวกคลิปป่ามันเซนซิทีฟไง เออ แล้วค่อยเอามาลง แต่ถ้าคลิปเนื้อเยื่อ คุณอยากปลูกเต็มแค่ไหน คุณก็ปลูกไปเลย มันไม่เป็นอะไรหรอกนะ พวกปลาพวกกุ้งเนี่ย ไม่ต้องรอถึงเดือนก็ลงได้นะ เอาจริงๆนะ รันน้ำแล้วน้ำมันใสแล้วนะ โอเคแล้วก็ ค่อยๆลงนะ พวกกุ้งทำความสะอาดแบบ เอาก่อนเลย เอาพวกกุ้งแคะ พวกแบบกุ้งสีลงก่อน ไอยามาโตะไว้เดี๋ยวทีหลัง เพราะว่า ยามาโตะมันปีนออกช่วงแรกนะครับ ก็เอาไว้ทีหลังก็ได้ แล้วก็ลดน้ำลงนิดนึงนะฮะ ก็มันจะช่วย ปัดฝุ่นปัดอะไรเนี่ยบนต้นไม้ไปตั้งแต่แรกมันก็ดีนะ ยกเว้นว่าเราแบบ ลงไม้แบบหวีดจิ๋วอะไรเงี้ย เออเราก็อย่าเพิ่งลงยามาโตะเนาะ หรือว่ากุ้งสีแล้วก็เว้นวรรคไว้ก่อน รอให้รากมันเดินดีขึ้นนิดนึงนะ แล้วเราค่อยลง แต่ถ้ามันมีแต่หญ้ามีแต่อะไรเงี้ย อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ลงได้แล้ว ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ปลาก็ค่อยๆลงพวกปลาฝูงเล็กๆก่อน แล้วก็ถ้าเราถ้าเรา จบแค่ปลาฝูงเล็กๆ แบบคาร์ดินานหรือว่าซิลขวานอะไรเงี้ย เออ ก็จบไปเลยเนาะ แต่ถ้าเราอยากซื้อปลาอะไรมาเติมเงี้ยค่อยซื้อเพิ่ม แต่ไม่ใช่แบบลงมาเทที อย่างตู้สามหกอย่างเงี้ย ผมก็จะลงก่อนแค่ห้าสิบนะครับ ปลาฝูงก็แค่ห้าสิบ ไม่ได้ลงมาทีสองสามร้อยอะไรอย่างงี้นะครับ เอาจริงๆห้าสิบนี่สักพักเดี๋ยวมันโตมันก็ดูแน่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่แน่นนะครับ ก็คลิปวันนี้จะสั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายเป็น Timelapse มานะครับ แล้วก็ระหว่างที่เติมน้ำกับอะไรเงี้ย พอดีมันยุ่งมากจนไม่มีเวลามานั่งถ่ายให้ดูนะครับ ก็จริงๆก็เติมน้ำก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ ก็แค่เอาสเปรย์มาพ่นพ่นพ่นให้ ให้ได้ระดับนิดนึงแล้วก็ปล่อยปล่อยน้ำเข้าสายยางเลยนะ ก็โอเคแหละ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ